ธงคำตอบเนติบัณฑิตสมัยที่ 56 ข้อ 9 กฎหมายการค้าระหว่างประเทศธงคำตอบ จำเลยผู้ส่งของนำสินค้าถ่านไม้บรรจุอยู่ในกล่องกระดาษ มาส่งมอบให้แก่โจทก์โดยไม่ได้ทำเครื่องหมายหรือปิดป้ายอันแสดงว่าเป็นสินค้าอันตรายที่ข้างกล่อง ทั้งไม่ได้แจ้งให้โจทก์ผู้ขนส่ง สินค้าได้ทราบถึงสภาพความอันตรายของ ถ่านไม้นั้น เป็นการไม่ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติการรับขนของทางทะเล พ.ศ. 2534 มาตรา 33 ที่บัญญัติให้เป็นหน้าที่ของผู้ส่งสินค้าอันตราย จะต้องปฏิบัติเช่นนั้น จำเลยจึงเป็นผู้ ปฏิบัติผิดหน้าที่ที่กฎหมายบัญญัติไว้อย่างไรก็ตาม มาตรา 34 แห่งพระราชบัญญัติดังกล่าว ได้บัญญัติถึงความรับผิดของผู้ส่งของไว้โดยเฉพาะในกรณีละเว้นไม่ปฏิบัติตามมาตรา 33 ไว้ว่า ถ้าผู้ส่งของไม่ปฏิบัติตามมาตรา 33 และผู้ขนส่งหรือผู้ขนส่งอื่น ไม่ทราบถึงสภาพแห่งอันตรายของนั้น ซึ่งหมายความว่าผู้ส่งของจะต้องรับผิดในความเสียหายต่อ ผู้ขนส่งตามมาตรา 34 วงเล็บ 2 ประกอบด้วยมาตรา 33 ก็ต่อเมื่อผู้ขนส่งไม่ทราบถึงสภาพ แห่งอันตรายแห่งของนั้น แต่หากผู้ขนส่งรู้ถึงสภาพอันตราย ของสินค้าของผู้ส่งของอยู่แล้ว ผู้ขนส่งย่อมไม่มีสิทธิเรียกร้องให้ผู้ส่งของรับผิดในความเสียหายที่เกิดขึ้นเนื่องจาก การไม่ปฏิบัติตามหน้าที่ตามมาตรา 33 เมื่อใบตราส่งที่โจทก์ เป็นผู้ออกระบุไว้ชัดเจนถึงคุณสมบัติเป็นอันตรายของสินค้าถ่านไม้ไว้ แสดงว่าโจทก์ทราบถึงคุณสมบัติที่มีสภาพอันตรายของสินค้าดังกล่าวอยู่แล้ว แม้จำเลยไม่ติดป้ายแสดง ถึงสินค้าอันตรายอันเป็นการไม่ปฏิบัติตามมาตรา 33 ก็ตาม ความเสียหายก็ไม่ได้เกิดจากการที่โจทก์ไม่ทราบถึง สภาพอันตรายสินค้า อันเนื่องมาจากการที่จำเลยไม่ทำเครื่องหมายหรือปิดป้ายตามสมควรหรือไม่แจ้งให้โจทก์ทราบถึงสภาพแห่งอันตรายสินค้านั้น จำเลยจึงไม่ต้องรับผิดต่อโจทก์ในความเสียหายตามมาตรา 34 วงเล็บ 2 แห่งพระราชบัญญัติการรับขนของทะเล พ.ศ. 2534 ดังกล่าว แต่อย่างไรก็ตาม สินค้าไม้เป็นสินค้าอันตราย การบรรจุสินค้าประเภทนี้จะต้องบรรจุไม่ให้อากาศเข้าไปในหีบห่อได้ จะใช้หนังยางรัดไม่ได้ จำเลยบรรจุสินค้าถ่านไม้ลงในถุงพลาสติกแล้วรัดด้วยหนังยางจึงเป็นการกระทำโดยประมาทเลินเล่อของจำเลยโดยจำเลยมิได้ปฏิบัติตามกฎหมายหรือประเพณีทางการค้าเกี่ยวกับการส่งของนั้น การที่ถ่านไม้ในตู้ สินค้าตามคำฟ้องเกิดลุกไหม้และเกิดความเสียหายแก่โจทก์ซึ่งเป็นผลจากการกระทำโดยประมาทเลินเล่อของจำเลย อันเป็นการผิดหน้าที่ ที่กฎหมายบัญญัติ ซึ่งจำเลยผู้ส่งของ จะต้องรับผิดตามมาตรา 31